รักแบบน้องไปก่อนแล้วแบบน้องไปก่อนแล้วแล้วน้องล่ะคะรักพี่ไหมคะรักค่ะรักรักแบบพี่แล้วแหละโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ยิงฟ้าไปกินข้าวก่อนกันนะอินเสิร์ตถ่ายรูปนี่ดูนะอินเสิร์ตอินเสิร์ตถ่ายรูปกับภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อยเรื่องราวดีๆเนาะน้าชนกันได้ไหมอ้ยโอ้ยกองเชียร์นี่มันจริงเลยนะ

กดกดเขากดกันนะนะกันตลอดสัมษณ์เฮ้ยโตบีไปอย่างข้างหลังอย่างนักทากระดูกกระดิกอ่าเค่ะพูดกินร้อยล้านนะคะนะคไม่ต่ลงเรลยเลยรก็ท้เลี้ัลงส้นเขินจะไม่ได้อะไรเลยอ้ยฟับเินนเลยวเขาบตรงไม่อยู่นะเราก็บตรงไม่อยู่หรออ้ เดี๋ยวลงน้วไปกินาวไปครับอบคใช่ชาคือกรังเชียโอเคไปกินข้าวขอบคุณพากับคุณอีฟามากๆไปกินข้าวโอเค